คือผู้หญิงเราอะค่ะ พอเราอายุ 40 50 60 เนี่ย ถ้าเราถึงวัยเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิม ความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย ผิวพรรณหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่
มันจะเริ่มมาหมด
มันจะเริ่มมา
ทุกด้านเนาะ
วัยพวกเราเนี่ยก็ต้องหาอะไรเสริมแล้วใช่ไหมคะ
คือวัยเราเนี่ยนะคะ ยิ่งอายุมากเนี่ยแล้วถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆ อย่างจริงจังเลยนะพี่แหม่มไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆ
คือที่พี่ต้อมทานเนี่ยก็คือตัว Estella Pro มีส่วนผสมที่มีประโยชน์ถึง 15 ชนิด
อือฮึอือฮึ
นะคะ ตัวแรกเนี่ยคือเป็นสารสกัดตังกุยส่งมาจากเกาหลีเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับรางวัล IR52 เป็นรางวัลที่ระดับ Samsung Hyundai LG ได้รับนะคะ คัดสรรมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มีตัว Bacillus Coagulan ช่วยให้แบบบริเวณที่ผู้หญิงมีปัญหามันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ L-theanine ตัวนี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มี avocado oil มี EPO นำเข้าจากเยอรมัน มีวิตามิน B complex นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีเลขสารระบบอย.
อือ
โรงงานการผลิตได้รับรองมาตรฐาน GMP สากล HACCP ความพิถีพิถันมาก ๆ ในการเลือกสรรวัตถุดิบ ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมาก ๆ เลยค่ะ เลยทำให้แบบทั้งเรื่องของร่างกายที่เจอ หรือเรื่องของจิตใจวิตกกังวลอะไรต่างๆ มันก็จะดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ว่าเราจะอายุมากขึ้นแล้วนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยซื้อไปทานก็ซื้อซ้ำกันเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
พอชีวิตเรากลับมา happy ปัญหาต่างๆ ที่เรามีสะสมมันหายไปปั๊บเนี่ยเหมือนเราได้ชีวิตเก่ากลับคืนมา ทุกวันนี้นะลุกขึ้นมาทำอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้ทำมาเป็นสิบสิบปีอะอย่างเช่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยเอาสเก็ตมาเล่นนะพี่แหม่ม
ไอ้ยา
จากที่เมื่อก่อนที่แบบเรานอยซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ยเราเหมือนกลับมามีชีวิตที่มันโอเคอีกครั้งมีความสุขใช่แล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
มีความสุขเนาะ